กราบสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน ชายหญิงบางคู่ที่แต่งงานแล้ว แม้จะทำหน้าที่ของตนอย่างดี บางทีอีกฝ่ายก็นอกใจ แอบไปมีคนอื่น ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่า ในอดีตชาติ เคยก่อกรรม เคยนอกใจคู่ครองของตนเอง ทำผิดศีล ข้อกาเมสุมิจฉาจารา เคยพรากลูกพรากเมียผู้อื่น ชาตินี้ กรรมนั้นจึงตามสนอง พระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญ ทิตธรรมโม แห่งวัดอัมพวัน จังหวัดสิงห์บุรี ท่านเคยสอนเรื่องกฎแห่งกรรมของการผิดศีลข้อ 3 ข้อกาเมสุมิจฉาจาราไว้ว่า คนที่มีกรรมติดตัวมา ถ้าเจริญกุศลภาวนาด้วยกรรมฐาน มีหน่วยกิตครบ จะรู้กฎแห่งกรรมของตนเอง เช่น กาเมสุมิจฉาจารา ถ้าติดตัวมา 60% เมื่อครั้งอดีตชาติ วิบากกรรมที่ตามมาถึง รับรอง ขอโทษที่ต้องพูดคำหยาบไม่ถูกใจโยม แต่มันเป็นเรื่องจริง คือจะมีสามีกี่คนก็เป็นของคนอื่นหมด มีภรรยากี่คนก็มีชู้หมด ถ้าใครไม่เจริญกรรมฐาน แผ่กุศลก็หมดทาง ครอบครัวไม่มีความสุข อยากจะกล่าวเตือนอีกอย่างว่า กรรมข้อนี้มีผลแรงมาก ทำให้ครอบครัวหายนะ แตกแยก ในชาติปัจจุบันนี้ แม้ตายเป็นผีก็ต้องตกนรกหมกไหม้ เกิดมาชาติใหม่ก็มีชีวิตแสนลำบาก เช่น บางท่านเป็นชาย แต่ไปทำปู้ยี่ปู้ยำผู้หญิง ก็ทำให้เขาชอกช้ำใจ ในอดีตชาติที่ผ่านมา เกิดมาชาตินี้ต้องไปเป็นโสเภณี สำหรับวิธีการแก้กรรม ให้จัดเตรียมพระปางมารวิชัย ขนาดหน้าตัก 3 นิ้วหนึ่งองค์ อาหารคาวหวาน ดอกไม้ ธูปเทียน จุดธูปสามดอก ขอขมากรรมต่อหน้าพระพุทธรูป ตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวอธิษฐาน ดังนี้ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้า ขอแผ่บารมีที่เกิดจากการทำบุญครั้งนี้ให้กับ และเจ้ากรรมนายเวรที่เกิดมาชาตินี้เป็นชายหรือหญิงชื่อ ขอได้โปรดอโหสิกรรมต่อกัน ให้ตัดขาดจากสามีภรรยาของข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ เสร็จแล้วนำข้าวของทั้งหมดไปใส่บาตร กรวดน้ำ อุทิศส่วนกุศล แผ่เมตตาให้สามีภรรยาของตน และหญิงชายผู้เป็นมือที่สามคนนั้น ข้อสำคัญ อย่าได้คิดอาฆาตมาดร้ายเขาเป็นอันขาด แล้วต้องตั้งสัจจาธิษฐานว่าจะรักษาศีลข้อ 3 จนตลอดชีวิต เพื่อมิให้ก่อเวรกรรมในลักษณะนี้ขึ้นอีก ข้าพเจ้า ขอแผ่บารมีที่เกิดจากการทำบุญครั้งนี้ให้กับ และเจ้ากรรมนายเวรที่เกิดมาชาตินี้เป็นชายหรือหญิงชื่อ ขอได้โปรดอโหสิกรรมต่อกัน ให้ตัดขาดจากสามีภรรยาของข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ ข้าพเจ้า ขอแผ่บารมีที่เกิดจากการทำบุญครั้งนี้ให้กับ และเจ้ากรรมนายเวรที่เกิดมาชาตินี้เป็นชายหรือหญิงชื่อ ขอได้โปรดอโหสิกรรมต่อกัน ให้ตัดขาดจากสามีภรรยาของข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ ข้าพเจ้า ขอแผ่บารมีที่เกิดจากการทำบุญครั้งนี้ให้กับ และเจ้ากรรมนายเวรที่เกิดมาชาตินี้เป็นชายหรือหญิงชื่อ ขอได้โปรดอโหสิกรรมต่อกัน ให้ตัดขาดจากสามีภรรยาของข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ